อะจริงเลยก็จริงอะจริงเลยก็จริงโอ้โหทุกคนเท่มากๆเลย แบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปทำทั้งสองแบบเลยไปกันค่ะ อันดับแรกก็ต้องปูผ้ากันเลยค่ะ พับครึ่งหนึ่งของผ้าทั้งสองด้านเลยนะคะ ตามในแบบวิดีโอเลย จากนั้นก็พับครึ่งอีกทบหนึ่งต่อไปถึงเวลาม้วนหูแล้วค่ะ ให้ทุกคนม้วนเข้าไปแบบนี้เลย ม้วนทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ตรงกลางก็จะมีช่องใส่หัวไปใส่กันเลยค่ะ ใส่แล้วก็จะได้แบบนี้เฮ้ยทุกคนได้อยู่นะคะเนี่ย ไปทำต่อแบบที่สองเลยค่ะ
นำผ้ามาทาบที่หัวแบบนี้เลย
จากนั้นมัดชายผ้าไว้ใต้คาง แล้วไปม้วนผ้าที่เหลือด้านหลังค่ะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พาดมาบนหัวเราเลย พาดอ้อมหัวเราเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำชายผ้าที่เหลือ ยัดใส่ลงไปข้างที่เราม้วนตามวิดีโอเลย แล้วก็แกะผ้าด้านล่างออก ว้าวทุกคน หมวกอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อะจริงแล้วก็จริงอะจริงแล้วก็จริงดึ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 งจริงจริงจริงดึงดึงดึง
สวย ทุกคนพี่มีหมวกของขวัญอยู่3กล่อง เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละกล่องจะเป็นแบบไหน กล่องที่1ว้าวทุกคนหมวกเล็กมาก เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่2กันดีกว่าว่ามันจะขนาดไหน ว้าวกล่องที่2โอ้ยดูธรรมดาไปเดี๋ยวไปดูอันที่3ดีกว่า โอ้โหทุกคนใหญ่มาก หนักมากเลยค่ะทุกคน หมวกใหญ่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เบื้องหลังคลิปกล่องของขวัญหมวกผ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เตรียมหมวกมาทั้งหมด3อันนะคะ อันเล็กอันกลางแล้วก็อันใหญ่ค่ะทุกคน แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอกันเลย แล้วก็ทำเหมือนว่ามีกล่องของขวัญอยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นก็ชี้ไปอันแรกแล้วก็กดหยุดถ่ายนำหมวกใบเล็กมาใส่ แล้วกดถ่ายวิดีโอต่อเลย จากนั้นชี้ไปกล่องที่2แล้วกดหยุดถ่ายนำหมวกใบกลางมาใส่ จากนั้นก็กดถ่ายวิดีโอต่อเลย ต่อไปก็ชี้ไปกล่องที่3กดหยุดถ่ายแล้วนำใบใหญ่มาใส่ที่หัวเลยค่ะ เมื่อถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วให้เข้าแอป CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้กดที่ข้อความ กดเพิ่มข้อความ หาอีโมจิที่เป็นกล่องของขวัญ
เลือกได้แล้วกดติ๊กถูก
แล้วลากไปบริเวณที่เราต้องการ คัดลอกกล่องของขวัญ3อัน
แล้วลากไปไว้บริเวณที่เราต้องการ
ต่อไปเราจะไปใส่ตัวอักษร กดไปที่เพิ่มข้อความ ใส่ตัวอักษรที่เราต้องการ อยากได้ตัวอักษรสวยๆให้กดที่เอฟเฟกต์เลือกได้เลยค่ะทุกคน เลือกได้แล้วกดติ๊กถูก ทำแบบนี้ทั้ง3กล่องของขวัญเลย จากนั้นลากแถบสติกเกอร์ให้สุดขอบวิดีโอ ทำทุกสติกเกอร์เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ